โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั้นสังสรรค์จักก็ว่างในเวลาว่างๆมาแก้มเฮาร่วมกันบรรยากาศอยู่นะไหลพ้นมาเถิงเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแก้มอยู่ทุ่งนาและเลียบตามแคบน้ำแคมหนอง ก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากกว้างนั่นละที่โตการมันเป็นโตการกักข้าวในน้องนามันเป็นโตมานกักก็ข้าวในนาจับขึ้นมาใส่ตะกร้าเต็มหาบมาซอยกันปาบมากินหอยอับปีแล้วกายังแถมเป็นของแก้มชั้นดีมันแซ่บอีหลีหอยจีแกแก้มเราตะเวนคอยบายฟ้าเป็นดอกซ้อน ลำก่อนฟ้อนแอวไส้แขนดอกสอย สาวน้อยนั่งทำหน้าที่จี่หอยแล้วทยอยมาเงินลิ้นมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจี้ห่อนหอนมาป้อนนางเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนาม่วนแท้นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากันทั้งแซ่บทั้งมันแซ่บก้อยแซ่บหอย ก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีเรื่องสู่รักเพื่อเงินมาจากหน่อยตาเวน คำปล่อยเฮาก็ถอยเลิกลามื้อหน้ามีโอกาสจะดีมาจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจี่หอยตะเวนคอยบายฟ้าเป็นลายดอกสอยลำ ก่อนฟ้อนแอว รำใส่ดอกสอยสาวน้อยนั่งทำหน้าที่จี่หอยและทยอยมาเงินลิ้นมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยที่ห่อนหอนมาป้อนน้ำเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนาม่วนแท้นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากันทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีเรื่องสู่รักคนเงินมาจักหน่อยตะเวนคำค่อยๆเฮาก็ถอยเลิกละมื้อหน้ามีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจี่หอย